วันนี้นะครับพามาชม C180 Coupe นะครับ W204 ตัวท็อปสุดเลยนะครับ มาพร้อมกับ AMG Package รอบคันเลย ที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้ล้อ 19 นิ้วมาสวยๆเลยครับ ลาย BBS เลย นี่ สวยมากๆ คันนี้เป็นหลังคาแก้วนะครับ มาดูภายในของเจ้า C180 คันนี้กันดีกว่านะครับ นี่เลย หลังจากที่เราเปิดกระจก เปิดประตูเรียบร้อยนะครับ กระจกก็จะบานออกนะครับ นี่เลย คันนี้นะครับ ได้มาเป็นภายในสีแดงเดิมโรงงานเลยนะครับผม นี่ตัดกับดำสปอร์ตเลยครับผม หลังคาแก้ว panoramic roof ไม่มีรั่วครับผม ใช้งานดีมากๆเลย ที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้มีการเขี่ยเทอร์โบมาแล้วด้วย ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากแน่นอน คันนี้นะครับ ภายในนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลย กลิ่นเบนซ์ยังอยู่ชัดเจนมากครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่านะครับ ทีเดียวติดครับผม คันนี้นะครับผมได้เอาไปทำมาเรียบร้อยหมดแล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายด้วยเช่นกันนะครับ และคันนี้นะครับที่สำคัญนะครับ ได้ไมล์แท้น้อยมากๆ เพียงแค่ 84,000 เท่านั้นเองครับผม สำหรับรถปี 12 นี่ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับ นี่จอ Android นะครับผมใช้งานได้ปกติเพิ่งติดมาใหม่เลย อันนี้ใช้งานดีมากๆครับ สะดวกมากๆสำหรับคนที่ใช้ Android หรือ Apple นะครับผมสามารถเชื่อมเป็น carplay ได้เลยครับ เราก็จะสามารถดูแมปได้ฟังเพลงได้ผ่านบลูทูธอะไรแบบนี้สบายสะดวกมากครับ นี่เลยปุ่มต่างๆไม่มีลอกนะครับ แอร์ครบเลย ถุงเกียร์ไม่มีขาดครับผม ช่องต่างๆสมบูรณ์มาก นี่เลยครับ ไม่มีขาดครับ สวยๆเลย นี่นะครับผม อัตราการกินน้ำมันของเจ้าคันนี้นะครับ อยู่แค่ 7.98 ลิตร ต่อ 100 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมหรือ 10 กว่าๆนั่นเอง ผมบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดมากๆ คุ้มค่าจริงๆครับผม ทางด้านหลังคาของเขานะครับ นี่เลย เปิดไปได้เลยครับ สวยๆเลย เลื่อนหมดเลยครับ นี่เวลาจะเปิดยกกระดก เลื่อนได้สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของเจ้า C180 คันนี้กันบ้างนะครับ นี่เลย สวยๆเลยครับผม เก็บมาครบจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้ นี่เลยตัวถังเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนครับ ระบบไฟเลี้ยวตามของเขานะครับ เรียกว่าIntelligent ของเขานะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลย ที่สำคัญคือคันนี้แรงมากๆ คุ้มค่าจริงๆครับ ใครที่ได้รถคันนี้ไปใช้งานง่ายๆเลยครับ คล่องตัวสุดๆ มาดูสัมภาระท้ายกันบ้างนะครับ นี่เลยครับ กว้างขวางมากๆ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะตีกอล์ฟสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ด้วยนะครับคันนี้เบาะหลังนี่สามารถพับไปได้เลยครับ ทั้งคู่เลยนะครับ นี่เลยครบเลยครับของ ยางอะไหล่ครบเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน สวยงามครับ โอเคครับผมดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า W204 C Coupe C180 คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มๆแน่นอนครับผมเป็น AMG package แท้โรงงานมีหลังคา panoramic ด้วย หรือหลังคาแก้วนั่นเองนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปข้างต้นนี้นะครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าภายในนี่สวยกริบมากคันนี้ เก็บสีเก็บรายละเอียดต่างๆ มาครบๆเลยครับผมแถมมีของแต่งอีกต่างหาก จานเบรกเจาะรูหรือว่าจะเป็นล้อแม็กลาย BBS อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปแล้วนะครับ แค่ของแต่งก็คุ้มแล้วครับคันนี้ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์คุ้มๆเลยครับ ราคาค่าตัวของน้องคนนี้นะครับ ชน 4 ประตูแล้ว ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนาทีนี้ไม่ซื้อไม่ได้จริงๆครับผมก่อนจากกันนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมเกียงวสินในช่อง NEEDMORE ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ